เพราะอันนี้มันลุงใจเจ้าวะน่ะ ลุงใจเยียะหยังไปเลยเด้อ ไปก้นไปเต้าลำบากคำเกิ้มมาน่ะ
เอา อันลุงเนี่ยมาตึงบ่าเจ้าเนี่ย ลุงเรียนจะมาไหนละ อะหยังพ่องลุงตี้บ่จ้างแงะแงะ
แน่ มาตึงอู้ดีใส่ตั๋ว ไหน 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 จ้างบ่จ้าง ลองโชว์หื้อคำเกิ้มผ่อกำลอ โชว์เนาะ โชว์เนาะ มา มา โชว์มา
ไหน ไหน ผ่อนี่ ไหน
อะละละ อะละละละ อะละละ ลุงนี่เก่งต๊อ อ๋อ เก่ง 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 ลุงใจของคำเกิ้มตึงเก่ง
ฝาหัวแตกเลย
<laughs> เอาแหมกำ ขอแหมกำได้ไหม ขอแหมกำ ขอแหมกำ อ่ะ ลองโชว์แหมกำ โชว์หื้อละอ่อนรุ่นหลัง รุ่นตี้เขาบ่เกยได้หันได้เล่น หื้อเขาผ่อกำลอลุง แอนละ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  เก่ง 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 อะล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 ะ ดีดบอลเด้อเด้อ เออ ลุงใจเก่ง เฮ้ย คำเกิ้มยังบ่จ้างอะเนี่ย ลุงเก่งอะ เก่งแต๊ละ เก่งแต๊ละ โอ้ สุดยอด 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 ปัด ปัดเถาะ ปัดเถาะ อะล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 ะ